นี่มาแล้วครับ ประเดิมปีนี้มาตัวแรกเลยครับ นี่ครับ Republic of Gamer ชื่อนี้ ROG การันตีความแรงที่เห็นอยู่นี้ นี่คือ ROG Flow สี่สิบสาม ยังไม่แกะซีลนี่ซีลพลาสติกยังอยู่เลยใหม่สดเพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลยนะครับนี่อันนี้ในกล่องยังมีตัวเครื่องนี่มีกระเป๋าผ้าแถมให้ด้วยนะครับ นี่อะแดปเตอร์สองร้อยวัตต์นี่ โห มันจะพกพา <laughs> แต่ว่ายังบางอยู่ยังมียังมีความบางอยู่ยังโอเค อือหือ พรีเมียมจัดๆใหม่สดไม่มีรอยนิ้วมือไม่มีการจับใดๆทั้งสิ้นจับครับจับครั้งแรกเลยโอ้โหนี่เป็นหนังมันฝาหลังนี่มันเหมือนเป็นหนังแบบนี้ โอ้ยของใหม่โคตรสดใหม่และแน่นอนครับดีกรีความเป็นโน้ตบุ๊กจะบอกว่าโน้ตบุ๊กก็ไม่เชิงเพราะว่าเนี่ยมันเป็นแม่เหล็กมันเป็นแม่เหล็กเนี่ยตรงนี้นี่เห็นปะ ถ้าถอดคีย์บอร์ดออกแท็บเล็ตดีๆเลยเพราะว่าน้ำหนักตัวนี้ หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมบางเนี่ยให้ดูความบาง สิบสอง มิลโคตรบางโคตรเบาและนี่เป็นแท็บเล็ตหรือว่าโน้ตบุ๊กเกมมิ่งที่ทรงพลังที่สุดเพราะว่าชิปตัวนี้มาใหม่ครับ Ryzen เอ ไอ Max Plus สามเก้าห้า แล้วก็การ์ดจอบอร์ดของเขาที่เขาว่าแรงตบการ์ดจอแยกอย่าง อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ ได้สบายๆเผลอๆ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ อีกด้วยซ้ำสเปคขายจริงจะเป็นแรมแบบ สามสิบสอง กิกะไบต์ เป็นแรมแบบ Unified Memory นะครับแล้วก็หน้าจอ โอ แอล อี ดี สิบสามจุดสี่ นิ้ว สองจุดห้า เค นะครับแล้วก็เรื่องของค่าความสีไม่ต้องห่วงสีสันสวยสดงดงามแล้วก็เป็นจอทัชสกรีนอีกด้วยนะครับส่วนเรื่องของราคาประสิทธิภาพ performance ของตัว ROG Flow สี่สิบสาม ตัวนี้รอติดตามชมได้ที่ NotebookSPEC นะครับ